มาเลที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดกิจกรรมเทศน์มหาชาติเวสสันดรชาดกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับในโอกาสวันคล้ายพระราชสมภพสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้จัดกิจกรรมเทศน์มหาชาติเวสสันดรชาดกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับกรมสมเด็จพระเทพเนี่ยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพนะครับณวัดกลางไม้อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีก็มีนายนันทวัฒน์เจริญวันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยเป็นประธานในพิธีครับ
ค่ะเนื่องด้วยวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจึงนับเป็นโอกาสอันดีค่ะที่พระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าจะได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วยการบำเพ็ญคุณงามความดีถวายเป็นพระราชกุศลทางนี้นะคะสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้รวมกับวัดกลางไม้หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ประชาชนค่ะจัดกิจกรรมเทศมหาชาติเวสสันดรชาดอกขึ้นเพื่อส่งเสริมการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในวาระโอกาสสำคัญดังกล่าวแล้วก็ส่งเสริมให้ประชาชนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะได้ร่วมกันทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลค่ะแสดงออกถึงความรักชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็ธำรงไว้ให้มั่นคงสืบต่อไปค่ะ
ครับ อืมนะครับ